สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ซันเกริล์สปอต์นิวส์ นะคะ เป็นรายการกีฬาสไตล์น่ารักน่ารัก และตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับทิพย์ ศศิมาเวชอัสดรกุลค่ะ ซันเกริล์สปอต์นิวส์ นะคะ เป็นรายการกีฬาที่จะมาสรุปผลฟุตบอลของลีกดังในยุโรป และข่าวกีฬาอื่นๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ทางรายการเนี่ยก็ยังมีผลการแข่งขันในแต่ละลีกมาให้ชมกันเหมือนเช่นเคยค่ะ มาเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนนะคะ เป็นดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ผลปรากฏว่าเจ้าบ้านเนี่ยก็ถล่มยับเยินเลยค่ะ 4 ประตูต่อ 1 นะคะ จากการทำประตูของเซอร์กิโล อเกวโร 2 ประตูนะคะ ยายาตูเล่และซามี่นาสรีคนละ 1 ประตู แล้วเวนรูนี่ของเราค่ะ ยิงตีไข่แตกเป็น 1 ประตูทำให้หมดเวลานะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป 4 ประตูต่อ 1 นั่นเองค่ะ คู่ต่อมานะคะเป็นการพบกันค่ะระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโต๊กซิตี้นะคะเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำ1ประตูต่อ0จากเมซุสโอซิลค่ะและสโต๊กนะคะได้ประตูตีเสมอจากเจฟคาเมรอนหลังจากนั้นค่ะแพร์แมเจซักเกอร์นะคะซัดให้อาร์เซนอลขึ้นนำ2ประตูต่อ1ก่อนที่ซันยาจะซัดปิดท้ายให้อาร์เซนอลชนะไป3ประตูต่อ1นั่นเองค่ะทางด้านเชลซีที่ฟอร์มยังย่ำแย่นะคะทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับฟูลแลมค่ะในนาทีที่ 53 ออสการ์ยิงให้เชลซีขึ้นนำ1ประตูต่อ0ค่ะหลังจากนั้นนะคะโอบีมิเกลก็ทำอีก1ประตูหมดเวลาเชลซีชนะฟูลแลมไป2ประตูต่อ0นั่นเองค่ะมาที่คู่ของลิเวอร์พูลนะคะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันค่ะลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะคะแต่ว่าเกมนี้โดนเซาท์แฮมป์ตันยิงนำไปก่อน1ประตูต่อ0จากเดยันลอฟเรนนะคะและลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามจะทวงประตูคืนแต่ว่าไม่เป็นผลค่ะทำให้หมดเวลานะคะเซาท์แฮมป์ตันบุกมาชนะ1ประตูต่อ0นั่นเองค่ะมาที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะคะบาเยิร์นค่ะเปิดบ้านต้อนรับชาลเก้04เกมของเสือใต้นะคะยังคงร้อนแรงไม่เลิกค่ะอัดผู้มาเยือนไป4ประตูต่อ0เต็มๆเลยนะคะจากการทำประตูของบาสเตียน สไวสไตเกอร์ มาริโอ มาซูคิส ฟรองลิเบอรี่ และปิดท้ายด้วยเลคาดิโอ ปิซาโรนั่นเองค่ะมาชมอีกคู่นะคะระหว่างดอร์ทมุนด์ค่ะซึ่งบุกไปเยือนเนิร์นแบร์กค่ะดอร์ทมุนด์นะคะได้ประตูขึ้นนำจากมาเซล ซูเมเซอร์แต่ว่าเจ้าบ้านตามตีเสมอได้จากเฟอร์นิลสันค่ะหมดเวลาเสมอกันไป1ประตูต่อ1นั่นเองค่ะข้ามมาที่ลาลิกาสเปนกันบ้างนะคะบาร์เซโลนาค่ะบุกไปเยือนราโยบาเยกาโนค่ะเกมนี้นะคะเปโดรจัดการซัดแฮตทริกและอีก1ประตูจากเซสฟาเบกาสค่ะหมดเวลาบาร์เซโลนาบุกมาถล่มราโยนะคะไป4ประตูต่อ0นั่นเองค่ะอีกคู่นะคะเรอัลมาดริดค่ะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเคโตเฟโดยเกมนี้นะคะทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำก่อนจากอังเครลาฟิตาแต่ว่าเปเป้ค่ะซัดตีเสมอเป็น1ประตูต่อ1นะคะก่อนที่โรนัลโดจะซัดจุดโทษทำให้ขึ้นนำเป็น2ประตูต่อ1ค่ะและเรอัลมาดริดนะคะขึ้นนำเป็น3ประตูต่อ1จากอิสโกก่อนมาปิดท้ายจากโรนัลโดค่ะทำให้หมดเวลาเรอัลมาดริดชนะไป4ประตูต่อ1นั่นเองค่ะมาที่ฝั่งกาโซเซเรียอากันบ้างนะคะเริ่มจากเอซีมิลานค่ะพบกับนาโปลีเกมนี้ทีมเยือนได้ประตูออกนำไปก่อน2ประตูต่อ0จากมิเกลบิตอสและอีโกอินค่ะแต่ว่าเอซีมิลานนะคะได้ประตูคืนมา1ลูกจากบาโลเตลี่ในช่วงทดเจ็บนั่นเองค่ะหมดเวลานะคะนาโปลีเอาชนะเอซีมิลานไป2ประตูต่อ1นั่นเองค่ะ อีกคู่นะคะเป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสค่ะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวโรนาเกมนี้นะคะทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำจากฟาบริซิโอ คาเซียตอรีและคาร์ลอส เตเบสยิงตีเสมอเป็น1-1 และยูเวนตุสนะคะได้ประตูชัยจากเฟอร์นันโด ลอเรนเต้ค่ะทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสนะคะคู่แรกค่ะมาร์เซย์บุกไปเยือนบักเตียนะคะแต่ว่าทำอะไรเจ้าบ้านไม่ได้หมดเวลาเสมอไปแบบ0-0 ค่ะจ่าฝูงโมนาโกยังคงรั้งจ่าฝูงต่อไปอีก1สัปดาห์นะคะหลังบุกมาเสมอเปแอสเช1-1 โดยชลาตัน ฮิบราฮิโมวิชยิงให้เปแอสเชค่ะขึ้นนำไปก่อนนะคะหลังจากนั้นราดาเมลฟานเกานะคะโหม่งมาตีเสมอให้โมนาโกหมดเวลาเสมอกันไป1-1นั่นเองค่ะไปดูสรุปผลการแข่งขันและอันดับคะแนนนัดล่าสุดพร้อมกับตารางแข่งขันสัปดาห์ต่อไปกันนะคะ แบรนดอน โรเจอร์นะคะรับว่าผิดหวังอย่างมากที่ต้องปราชัยให้กับเซาท์แฮมป์ตันเป็นนัดแรกของฤดูกาลนี้ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็โชว์ฟอร์มดีมาโดยตลอดแต่ว่าก็มีข่าวดีนะคะที่หลุยส์ ซัวเรสพ้นโทษแบนและกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะลิโอเนล เมสซี่นะคะหัวหอกของบาร์เซโลนากล่าวชื่นชมเนย์มาร์ค่ะและก็เชื่อว่าเหมาะสมแล้วที่เขาเนี่ยย้ายมาเล่นในถึงถิ่นคัมป์นูค่ะและก็เริ่มฉายแววจากการลงเล่นไป7นัดในฤดูกาลนี้นะคะด้วยผลงานยิง1และแอสซิสต์อีก3นั่นเองค่ะเรายังมีข่าวกีฬาอื่นๆในรอบสัปดาห์มาอัปเดตกันเช่นเคยนะคะมาเริ่มที่นี่เลยค่ะเป็นเรื่องที่ฮอตฮิตมากๆทางรายการของเรานะคะต้องขอแสดงความยินดีกับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยที่สามารถโชว์ฟอร์มสุดยอดในการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียโดยการเอาชนะคู่รักคู่แค้นอย่างญี่ปุ่นไป3-0 เซตค่ะด้วยสกอร์ 25-22 25-18 25-17 นั่นเองนะคะก็คว้าแชมป์เอเชียสมัยที่2ไปได้อย่างงดงามนั่นเองค่ะ และเทนนิส Thailand Open ก็เปิดฉากกันอีกรอบแล้วนะคะ โดยในปีนี้มีนักเทนนิสระดับโลกเนี่ยมาโชว์ฝีมือกันหลายคนเลยค่ะ อาทิเช่นโทมัสเบอร์ดิส มือวางอันดับ 6 ริชาร์ดสกาเก้มือวางอันดับ 9 และมิรอสราโอดิกมือวางอันดับที่ 11 นะคะ ก็มาติดตามกันดูว่าปีนี้ใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จค่ะ มาที่ฟากความเร็วกันบ้างนะคะ ในรายการสิงคโปร์กลางปี เซบาสเตียนเวทเทล นักขับชาวเยอรมันของทีม Red Bull นะคะ ก็ผงาดคว้าแชมป์ฟอร์มูล่าวันที่สิงคโปร์ โดยเข้าไปเป็นที่ 1 ด้วยเวลา 1 ชั่วโมง 59 นาที 13 วินาที ขณะที่เฟอร์นันโด อลองโซจากสเปนนะคะ เข้ามาเป็นที่ 2 ตามหลัง 32.627 วินาทีนั่นเองค่ะ ซันเกิร์ลสปอร์ตนิวส์ของเรานะคะ ต้องขอเชิญร่วมสนุกเชียร์กีฬาและเล่นเกมกับ 138.com เล่นตอนนี้และเริ่มต้นรับรางวัลใหญ่ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง www.138.com โดยเรามีเจ้าหน้าที่ให้บริการผ่านทาง live chat โทรฟรีที่หมายเลข 001-800-8526774 หรืออีเมลมาได้ที่ tcs@138.com และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเข้าไปกด like ที่ 138 Facebook พร้อมกับติดตามเราได้ที่ 138 Twitter และทาง 138 YouTube กันนะคะ 138 ขอเสนอการฝากเงินแบบใหม่ที่คุณสามารถฝากเงินได้รวดเร็วและปลอดภัย ลองตอนนี้สอบถามข้อมูลได้ที่เจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ของเรานะคะ ทางด้าน 138.com ก็เป็นพันธมิตรเดิมพันอย่างเป็นทางการของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและก็ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรวัตฟอร์ดของอังกฤษอีกด้วยค่ะ ขอให้ชมฟุตบอลเป็นเกมกีฬานะคะ พบกับรายการ Sun Girl Sport News ได้ใหม่ทุกวันอังคารสำหรับวันนี้ทิพย์ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ